สวัสดีครับวันนี้ตะลอนทีวีนะครับเราอยู่กับพี่อ๋อแอ็คชั่นนะครับตากล้องแอ็คชั่นที่สุดยอดที่สุดในเมืองไทยและอาจจะเป็นสุดยอดที่สุดในโลกด้วยนะฮะ
แต่เสียตังค์
วันนี้พี่อ๋อจะเล่าเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรารอติดตามดูมีเรื่องราวมากมายที่พี่อ๋อจะมาเล่าให้เราฟังครับ
จบ
จบโรงเรียน
ตอนนั้นพี่เป็นม.25 รุ่นสุดท้ายพอจบม.25 ปั๊บ
ที่ไหนคะพี่
สุวรรณารามวิทยาคม
ที่กรุงเทพ
พี่เรียนช้า2 ปี
เพราะอะไร
เพราะว่าพอเขามาฝากให้ลุงกับป้าเลี้ยง
ออกมาช้า
พี่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียน ไม่มีโอกาสเขาต้องเข้าป.1 กันประมาณ7 ขวบใช่ไหม
รุ่นสุดท้ายงั้นพี่อ๋อเกิด06ป่ะครับ
พี่เกิด
05
05ใช่ไหม
05ปีเสือ
05 06อืม
ปีเสือแต่เป็นเสือใจดี
อืม
เป็นเสือที่ต้องทำงาน อย่าหวังกับโชคลาภต้องทำงานเพื่อแลกมันมา
อืม
ทุกอย่างเหงื่อ ต้องแลก
มันส่งแรงขับ
มัน ในตัวพี่ไม่รู้มีหาอะไรอยู่ในตัวนะ
อืม
จริงๆ มันเป็นเรื่องของการไม่ยอมแพ้ หนังสือมาสัมภาษณ์ที่พาดหัวไว้เลย มนุษย์สายพันธุ์พิเศษ ที่ไม่เคยยอมแพ้ หนังสือมาสัมภาษณ์พี่ประมาณ น่าจะ30 กว่าเล่ม
ครับ
เก็บไว้หมด
อืม
เปรียวก็มาสัมภาษณ์
อืม
มนุษย์สายพันธุ์พิเศษที่ไม่เคยยอมแพ้ โอ้พี่ชอบมากเลยคำนี้ พี่เก็บเอาไว้หมดเลย ให้เป็นประวัติ ไว้ให้ลูก
ครับ
นายมีโอกาสได้เอ่ยคำพูดไว้คำอ๋อ ถ้าวันหนึ่ง คุณเป็นอะไรไปนะผมว่านะ ช่างภาพ ในประเทศไทยจำนวนไม่น้อย เขาน่าจะมางานคุณ
อืม
เขาน่าจะมางานคุณ คุณรู้ใช่ไหมว่าหมายความว่างานอะไร รู้ครับ แล้ววันนั้นเนี่ย จะเป็นวันที่วงการถ่ายภาพไทยต้องจารึกคุณไว้ ว่าคุณเป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่าช่างภาพแอคชั่นที่เกิดขึ้นในเมืองไทย เพราะคุณเป็นช่างภาพคนแรกของเมืองไทยที่เซ็นสัญญาในฐานะแบรนด์
อืม
แล้วทำให้ช่างภาพรุ่นต่อๆไปเป็นแรงบันดาลใจว่าไอ้อ๋อทำได้
อืม
กูก็ต้องทำได้
กลายเป็นเส้นทางอาชีพอีกแบบหนึ่ง
ไอดอล
เป็นอีกอาชีพหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกอาชีพตัวเอง
ไปแล้ว
ใครก็ตามแต่ที่มันจะดูถูกเรา ช่างแม่งมัน ขอเพียงเราอย่าดูถูกตัวเราเอง แล้วบอกกับตัวเองไว้เสมอว่า กูทำได้
อันนี้สำคัญที่สุด
น้องเชื่อพี่ไหมครับว่า มันไม่เคยมีฝันใด แล้วมันก็ไม่เคยมีฝันของใคร ที่แม่งจะยิ่งใหญ่เท่ากับฝันของเรา ไปถามใครๆดูก็ได้ ฝันของตัวเอง ทำได้และเป็นจริงแม่งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว คุณฝันว่าคุณจะมีเงิน10 ล้าน แล้วคุณมี มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับผมแต่ผมดีใจคุณไหมผมดีใจ แต่กูฝันว่ากูปีนี้กูต้องมีเงิน1 ล้านแล้วกูทำได้ฝันกูแม่งยิ่งใหญ่ชิบหายเลย แต่ อย่ามัวแต่ฝัน ต้องลงมือทำด้วย
อืม
ต้องลงมือทำด้วย